สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ยงเจือ หลักสิริถาวร ผู้อำนวยการกองดิจิทัลเพื่อการควบคุมโรคกรมควบคุมโรคครับ ผมจะอธิบายถึงวัตถุประสงค์ของโครงการพัฒนาระบบนิเวศด้านข้อมูลดิจิทัลและโครงข่ายการสื่อสารสำหรับการพัฒนาแบบจำลองตัวแทนเพื่อการรับมือเชิงป้องกันโรคติดต่ออุบัติใหม่กรณีศึกษาโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยครับสำหรับโครงการนี้นะครับผู้เสนอโครงการจะมีสิ่งที่ต้องทำทั้งหมดอยู่สี่ด้านนะครับด้านที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลโดยด้านนี้นะครับผู้จัดทำโครงการจะต้องศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการเกิดโรคจนตลอดจนถึงเรื่องของข้อมูลนำเข้าที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นธรรมชาติของการเกิดโรคปัจจัยเสี่ยงตลอดจนข้อมูลโครงข่ายการสื่อสารเพื่อนำมาจัดทำเป็น Metadata Data Catalog และ Data Dictionary นะครับ นอกจากนี้จะต้องมีการศึกษารายละเอียดและจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องที่สอดคล้องกับกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและแนวปฏิบัติในด้านที่เกี่ยวข้องกับการกำกับติดตามและจัดการข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับส่วนที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของการสร้าง Digital Ecosystem ซึ่งในส่วนนี้จะประกอบด้วยสองเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งจะเป็นการจัดสร้างและประมวลผลระบบข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data เรื่องที่สองจะเป็นการจัดสร้างห้องปฏิบัติการทางด้านดิจิทัลซึ่งจะประกอบด้วยวัสดุสำนักงานวัสดุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ โอ ที ครับ ส่วนที่สามนะครับจะเป็นการสร้างพัฒนาแบบจำลองตัวแทนเพื่อดูจำลองการระบาดของโรคนะครับว่าหากมีผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นนำเข้าจากต่างประเทศหรือแม้กระทั่งประชาชนในประเทศไทยเองหากมีการเจ็บป่วยขึ้นมาติดเชื้อขึ้นมาจะแพร่ระบาดไปในทิศทางใดนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หรือว่าทางด้านของสังคม อย่างที่เราทราบกันนะครับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเรื่องของโรคที่ติดต่อระหว่างคนสู่คนซึ่งมีความสอดคล้องกับการเคลื่อนที่และการเดินทางดังนั้นถ้าหากพิจารณาแล้วคนแต่ละคนจะมีที่พักอยู่ที่บ้านบางคนต้องไปที่ทำงานเด็กนักเรียนก็ต้องไปที่โรงเรียนนอกจากนี้ก็อาจจะมีการเดินทางไปยังที่ชุมชนต่างๆที่สาธารณะต่างๆเป็นต้นที่จะเป็นการนำเชื้อไป ดังนั้นผู้นำเสนอโครงการนะครับจะต้องสร้างพัฒนาประชากรจำลองขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ประชากรจำลองของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเดินทางไปในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเขตจังหวัดเดียวกันหรือต่างจังหวัดโดยอิงกับพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของบุคคลจากข้อมูลโครงข่ายการสื่อสารซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่ของคนเนี่ยในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันดังนั้นหากเราจะมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการเกิดการระบาดของโรคอาทิเช่นเราจะมีการปิดโรงเรียนปิดร้านอาหารเราอาจจะมีการปิดแค่บางช่วงเวลานะครับและสถานที่แตกต่างกันจังหวัดที่แตกต่างกันอาจจะปิดไม่ตรงกันก็ได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการเคลื่อนที่ของคนเป็นหลักครับสำหรับส่วนที่สี่นะครับหลังจากที่เรามีแบบจำลองตัวแทนที่จำลองสถานการณ์การระบาดของโรคที่จะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะมาจัดสร้างเป็นเรื่องของพัฒนาเรื่องของแอปพลิเคชันที่จะมีส่วนประกอบที่จะนำเข้าข้อมูล ครับจากนั้นก็จะมาประมวลผลสร้างออกมาเป็นรายงานนะครับ เพื่อที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำงานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะนำไปใช้ในการตัดสินใจว่าจะเป็นมาตรการอย่างไรในบางเฉพาะบางพื้นที่ และก็ในช่วงเวลาใดที่สอดคล้องกับการเดินทางของประชาชนในพื้นที่ของตนเองครับ โครงการนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อประเทศไทย โดยที่เราจะสามารถป้องกันสุขภาพของประชาชนไม่ให้เกิดการระบาดของโรคควบคู่ไปกับที่เศรษฐกิจและสังคมจะเดินหน้าต่อไปได้ ดังนั้นผมจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาร่วมกันเสนอโครงการเพื่อที่เราจะทำให้ประเทศไทยเกิดการพัฒนาป้องกันโรคและก็สังคมเจริญต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ